โอเคมาก็สวัสดีทุกคนครับนี่คือเกม Legend of Runeterra กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วก็วันนี้นะครับเรามาอยู่กับคลิปพิเศษนะครับที่ผมจะมาสอนแล้วก็มาพูดถึงโหมด The Path of Champion นะครับที่หลายคนเนี่ยก็น่าจะเคยเห็นแหละครับ หรือว่าบางคนนี่ไม่เคยเล่นก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็จะเป็นโหมดที่อยู่ทางด้านขวามือนี้ครับ ที่เขียนว่า Play the Path of Champion เนี่ยฮะเป็นอีกโหมดหนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่าสนุกไม่แพ้กับโหมดทั่วไปที่เราเล่นเลยนะครับ ผมพูดได้เลยว่านี่คือโหมดที่แบบเหมือนเป็นอีกเกมหนึ่งเลยดีกว่า เหมือนเกมใหม่แยกออกมาเลยนะฮะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยทั้งหมดเลยว่ามันเริ่มเล่นยังไงนะฮะ แล้วก็มันมีอะไรที่เราต้องรู้บ้างนะครับไปลุยกันเลย อันดับแรกนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเพิ่งเข้ามาเล่นใหม่เลยนะครับ มันจะได้เล่นแคมเปญของ Jinx นะฮะ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันก็จะมีสอนรายละเอียดวิธีการเล่นโดยคร่าวๆแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่เคยเล่นเนี่ยไปเล่นของ Jinx ที่เริ่มมาตอนแรกเนี่ยรับรองว่าเข้าใจวิธีการเล่นแน่นอนนะครับ แต่ว่าเราจะมาดูในส่วนของอื่นๆ ที่เป็นรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ โดยที่เริ่มแรกเราดูที่ทางด้านของมุมซ้ายมือครับ เป็นแชมเปี้ยนที่เรามีนะฮะ เราสามารถที่จะกดทางด้านของ Swap Champion นะครับ แล้วก็เลือกแชมเปี้ยนที่เรามี หรือว่าที่เราอยากเล่นได้เลยนะครับ เนี่ยก็จะมีตัวให้เลือกมากมายเลยนะครับ โดยที่แชมเปี้ยนแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีความสามารถแล้วก็ deck ที่ไม่เหมือนกันนะครับ เราจะได้ deck 1 deck ที่เป็นของแชมเปี้ยนตัวนั้นมาในการตะลุยด่านในแต่ละรอบนะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยผมมีจินมีลักซ์นะครับ แล้วก็มีเนี่ยทั้งหมดเลยนะฮะ ที่เหลือเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าเราอยากจะเล่นตัวอย่างแอสอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องปลดล็อกขึ้นมานะครับ โดยที่เราต้องใช้แต้ม fragment ตรงนี้นะครับ ซึ่งปลดล็อกมาจากการที่เราเล่นโหมดนี้ทำ quest โหมดนี้แหละครับ ก็ง่ายๆก็คือคุณเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยคุณก็จะได้ปลดล็อกตัวละครมากขึ้นอย่างแน่นอนนะฮะ หรือถ้าเกิดว่าคุณเป็นสายเปย์นะครับ รีบก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะ ก็จะทำการจ่ายเงินซื้อปลดล็อกแชมเปี้ยนไปเลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นทางด้านของ balance นะครับ play style เป็นยังไงบ้างนะครับ มีเล่นเร็วเล่นช้านะฮะ มีความยากในการเล่น แล้วก็มีประวัติคร่าวๆนะครับ ทางด้านของ Star Power ตรงนี้ก็จะเป็นทางด้านของดาวนี่ครับ ที่เป็นดาว 3 ดวงตรงนี้ฮะ พอเราอัปเกรด Star Power ลงไปเนี่ย เราจะทำการบวกพลังนะครับ เป็นเหมือนกับพลังพิเศษของแชมเปี้ยนตัวนั้นเข้าไปด้วยนะครับ ทุกๆครั้งที่คุณเล่นก็จะได้ความสามารถพิเศษเพิ่มเข้ามา อย่างของแอดเนี่ยก็จะเป็น Round Start นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่มี Attack Token จะทำการ Frostbite ศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุด 1 ตัวของฝ่ายตรงข้าม แล้วก็ติด Vulnerable ด้วยนะฮะ ซึ่งเป็นความสามารถที่ไม่สามารถหาได้จากการเล่นทั่วไปนะครับ ต้องเล่นแชมเปี้ยนตัวนี้เท่านั้นถึงจะปลดล็อกความสามารถนี้มานะฮะ เราก็ต้องหาตัวแต้มนี่แหละครับมาอัพดาวอีกทีหนึ่งเนาะ ง่ายๆคือถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นตัวไหนนะครับปลดล็อก unlock ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีตังก็เติมซื้อแล้วก็ปลดล็อกแล้วก็เล่นฟาร์ม แล้วก็หา เศษ fragment มาอัปเกรดให้มันตัวละครมันยิ่งเก่งขึ้นไปอีกนะครับสำหรับ Champion Level ตรงนี้ก็คือในส่วนของที่เราลงไปเล่นแต่ละรอบเนี่ยเราก็จะได้ EXP กลับมานะครับ EXP ตรงนี้เนี่ยก็จะเอามาช่วยอัปเกรด deck ของเราให้เก่งขึ้น ซึ่งมันแตกต่างจาก Star Power เมื่อกี้นะครับ Star Power เนี่ยมันเปรียบเสมือนกับพวกอารมณ์เหมือนเวลาคุณเล่นเกมกาชาแล้วเปิดได้ตัวซ้ำอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆใช่ป่ะ แต่ Champion Level เนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องเสียตังค์เลยนะครับ ก็คือเล่นไปเรื่อยๆนะครับ level up ให้กับ deck ไปเรื่อยๆ พอเล่นไปสักพักปุ๊บ ความสามารถของการ์ดต่างๆใน deck ของเราก็จะสูงขึ้นอย่าง Omen Hawk ก็จะได้Stud Letter เข้ามาด้วยนะครับทำให้จาก 1-1 กลายเป็น2-2 แทนอะไรอย่างนี้ครับ แล้วก็มี Starting Nexus Health ที่ 25 หน่วยนะครับ แล้วก็จะมีจนสูงสุดเลยครับเนี่ยฮะเล่นฟาร์มกันยาวๆไปถึงเวล 30 เลยนะครับ ต่อไปเป็นส่วนของ Starting Deck ครับ Starting Deck ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลบอกนะครับว่าแชมเปี้ยนของเราเนี่ยมี deck เริ่มต้นเป็นยังไงบ้างนะครับ ที่จะได้มาเริ่มทุกตาเลยนะ ก็อย่างของ Ashe ก็จะมี Omen Hawk เนี่ย Avalanche Sentry แล้วถ้าเกิดว่าเราอัพเลเวลให้ Ashe แล้วนะ แล้วได้ไอเทมติดมามันก็อยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวที่มันอัพมาแล้วนะ อย่างของผมเนี่ยนี่เลเวล 14 Play Style เป็น combo นะครับ Star Power ก็ 3 ดาวแล้วได้พลังเพิ่มมาอีก 2 อันเลยนะฮะคือดีมากนะครับ Champion Level ก็เป็นเวลที่ 10 14 15 นะครับ ไป 15 เนาะก็จะปลดล็อกนี่ครับ Mageseeker ได้ Skirmisher Saber มานะครับ พอมาดูใน Starting Deck ปุ๊บ เราก็จะเห็นแล้วว่า อ๋อ ตัวละครทุกตัวเนี่ย อย่าง Mageseeker Conservator ก็จะมีไอเทมนี้ติดมาแล้วอะไรอย่างนี้ ในส่วนของ Relic นะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับอาวุธติดตัวของแชมเปี้ยนนะครับ โดยที่ตรง Champion Level Up เนี่ยครับ ก็จะอัปเกรดให้ deck เราใช่ไหมฮะ แต่ว่า Relic เนี่ยจะเป็นตัวที่มาอัปเกรด ตัวแชมเปี้ยนเฉพาะของเราเลยนะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยผมติด Relic Luden Tempest เข้าไปนะครับทำให้ spell กับ skill จะทำ damage เพิ่มขึ้น 1 หน่วย ตอนที่ลักอยู่บนสนามนะครับเราก็สามารถจะกด swap ตัวนี้แล้วก็มาเลือกใส่ได้เลยนะเนี่ยสมมุติว่าผมอยากใส่เป็น Turtle Plating นะครับสมมติผมใส่วันนี้ลักผมก็จะมีทับนะครับล่างมาใส่นะแต่อันนี้มันขึ้นว่าไม่ได้นะครับ เพราะว่าต้องติดได้แค่ Common Relic เท่านั้นนะฮะตรงนี้เนี่ยก็ต้องไปอัพเลเวลอีกทีหนึ่งเนาะจะทำให้เราสามารถใส่ Relic ได้ที่สูงขึ้นได้นะครับตรงนี้ผมก็ต้องใส่อันข้างล่างแทนไง ผมจะใส่เป็น Quick Attack ใส่ Quick Attack ให้ Lux ไปนะครับ พอเวลาที่เราเล่นปุ๊บ ทุกครั้งที่เราจั่วขึ้นมาได้ Lux ก็จะมี Quick Attack ติดมาเลยอะไรอย่างนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยพอเราได้แชมเปี้ยนที่เราต้องการใช่ไหมครับ เราก็มาเล่นที่ Adventure นะครับเนี่ยก็จะเลือกเป็นของ Lux ไปนะครับ แล้วก็จะมี ภารกิจต่างๆ ให้ทำเยอะแยะมากมายนะครับ โดยที่เริ่มต้นเนี่ยนะครับ ก็มากดตรงที่ทางด้านขวามือเนี่ยครับ มันจะบอกอยู่ว่าตรงนี้นะครับจะเป็น Lux เฉพาะ Lux แคมเปญเลยนะครับ อย่างตอนนี้ผมผ่านมาแล้วเนาะสองด่านนี้นะครับก็จะติ๊กถูกไปแล้วนะครับ เป็นเหมือนกับ quest เนื้อเรื่องอ่ะเออมัน quest เนื้อเรื่องนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น quest ทั่วไปนะครับ quest เสริมต่างๆ ที่เราจะต้อง มาผ่านให้ได้นะครับ ซึ่งดาวตรงนี้เนี่ยก็เป็นเหมือนกับrecommend เนาะว่าแบบคุณควรจะใช้แชมเปี้ยนที่มีดาวเท่านี้มาเล่นอะไรอย่างนี้นะครับ มันถึงจะ match กับพลังด่านนั้นๆนะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยเรามี The Machine Hero นะครับที่ผ่านไปแค่ 1 รอบนะ เราต้องผ่าน 3 รอบนะครับ ถึงจะปลดล็อกด่านต่อไปนั่นเองนะครับ อย่างถ้าเป็น Machine Hero เนี่ยผมผ่านด้วย Lux มาแล้วนะแล้วก็จะมีเงื่อนไขในการที่ว่าต้องผ่านด้วยเนี่ยครับ Bilgewater 1 ตัวกับ Noxus 1 ตัว แล้วก็จะ ทำให้เราจบ complete ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปลดล็อกด่านต่อๆไปนั่นเอง ซึ่งรายละเอียดตรงนี้นะครับ ก็จะมีทางด้านของ rule นะครับ ก็คือศัตรูจะมีพลังอะไรนะครับ ก็จะบอกไว้เลยว่าทุกด่านของศัตรูจะมีพลังนี้นะศัตรูทุกตัวจะมี แล้วก็จะมีสถิตินะครับ ตรงนี้ผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะฮะ บางคนก็อาจจะเก็บ SS อะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะ แต่ว่าผมไม่ค่อยซีเรียสเอาแค่ผ่านก็พอนะครับ เดี๋ยวผมจะสลับมาให้ดูแคมเปญของแอนนี่นะครับ ที่ผมเพิ่งจะเริ่มไว้เนาะ อย่างแอนนี่เนี่ยก็จะมีแคมเปญของตัวเองเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ผ่านมาแล้วเนาะ ส่วน 2 ดาวนี้ยังไม่ปลดล็อกนะ เราต้องอัพเลเวลให้แอนนี่เนี่ยถึง 2 ดาวก่อนนะครับ อัพดาวตรงนี้เนาะ ต้องไปหาเศษมาปลดล็อกก่อนนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยเราก็อาจจะเล่นเลือกที่จะเล่นซ้ำฟาร์มที่ด่านไหนก็ได้นะครับ เอาด่านที่เราเหมาะสมกับดาวเราเนาะ อย่างอันนี้เราก็อาจจะเลือกเป็น The Face of Celeste นะครับ หรือว่า The Mine of Demacia ก็ได้ ในหน้า interface ตรงนี้ครับก็จะมีรายละเอียดต่างๆ ก็คือตรงนี้เป็นบอกว่ามีเลือดเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้มีเงินอยู่เท่าไหร่ reroll ได้กี่ครั้ง แล้วก็ชุบชีวิตได้กี่ครั้งนะฮะ รวมถึงถ้าเกิดว่ากดเข้าไปในหน้าจอทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะเห็นว่าคุณมี deck ตอนนี้ deck ของคุณมีการ์ดอะไรบ้างนะครับ มีพลังอะไรอยู่บ้างที่ติดตัวมานะฮะ รวมถึงอันนี้เป็นเลเวลนะฮะ โอเค สมมุติว่าเราเล่นถึงจุดนี้นะครับ เราออกไปทำอย่างอื่นนะฮะ คุณก็สามารถกดซ้ายบนนะครับ เพื่อที่จะกลับไปหน้าเมนูนะครับ โดยที่progress ก็ยัง save ไว้อยู่นั่นเองนะฮะ ไม่ต้องห่วงเรื่อง save หายอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณขี้เกียจเล่นแล้วนะครับ อยากเริ่มเล่นใหม่ก็กดตรงนี้ได้นะครับ ยอมแพ้นะฮะ ก็จะทำการเริ่มใหม่นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีเพิ่มขึ้นมาคือ Weekly Adventure นะครับ ก็จะมีให้คุณสามารถเข้ามาเล่นประลองได้นะครับ รวมถึงได้รางวัลรายสัปดาห์ด้วยนะฮะ ก็ตรงนี้อย่าลืมพลาดนะครับ ใครที่ยังไม่เล่นก็ต้องไปเล่นด้วยนะฮะ แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือเรื่องของเลเวลตรงนี้ครับ เราก็จะมีเลเวลของตัวเราเองด้วยนะครับ ที่เริ่มต้นอยู่ที่เลเวล1นะครับ ตอนนี้ผมเลเวล15 แล้วเนาะนะครับ รางวัลสูงสุดก็อยู่ที่เลเวล30 เลยนะครับ ก็จะได้reward ทั้งหมดเลย ได้fragment ได้ vault ต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็จะมีโบนัสพิเศษด้วยนะฮะ เริ่มต้น Adventure ด้วยโก 200 หน่วยฟรีๆ อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ทำให้การเล่นของคุณเนี่ยยิ่งสนุกขึ้นไปอีกนะฮะ นอกนั้นรายละเอียดอื่นๆก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะสำหรับ วันนี้นะฮะ ก็มีเท่านี้ครับสำหรับโหมดนี้นะฮะ ซึ่งเป็นโหมดที่เรียกได้ว่าสนุกมากนะครับ ใครที่ยังไม่เคยลองเล่นนะครับ ผมแนะนำว่าให้ไปลองเล่น มันสนุกจริงๆนะฮะ เบื่อเบื่อ rank นะครับ เบื่อ meta เบื่อต่างๆ อะไรอย่างนี้ ก็เข้า Runeterra มาเหมือนเดิมนี่แหละ แต่ว่ามาเล่นโหมดนี้แทนนะครับ รับรองว่า สนุกแน่นอนนะครับ โดยที่เป้าหมายของเราหลักๆก็คือเนี่ยครับ การเก็บเลเวลนะฮะ หา fragment มาเพิ่มพลังให้กับตัวละครนะครับ แล้วก็ทำให้ตัวละครเราแม่งแบบ เทพสุดๆ อะไรอย่างนี้นะฮะ เป้าหมายของเราก็ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็สนุกมากๆสำหรับโหมดนี้ โอเคสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ลาก่อนทุกคน